ใครที่
ครับก็
ไปโหงานบวชเก่งๆครับมาหนึ่งคนแต่ละกลุ่ม
ส่วนนี้ท่าน อ่าก็ได้นำสิ่งของนะครับ
เย็นนี่เลย
หลายสิ่งหลายอย่างอุปกรณ์การเรียนการสอนการอ่าการการศึกษานะครับรวมถึงอุปกรณ์การกีฬา
อ้าวมาแล้ว
สีทาสนามเด็กเล่นนะครับไอศครีมขนมเคี้ยว
อ่า ไหนกลุ่มนี้มายัง
ก็มานะครับ
อ้าว
ปันน้ำใจให้น้องๆนะครับ
โอเค
ถึงแม้จะไม่มีอะไร
อ้าวร้องช่วยกันร้อง ช่วยกันร้องก่อน
พวกเรา
มาละเวยมาละวาเอามาละเวยมาละวามาแต่ของเขาของเราไม่มาตะละลา
อาสา ใจครับ มากน้อยแค่ไหน เราได้มาช่วยส่งเสริมนะครับ
ใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยเอาวะเอาเหวยลูกเขยกองยาวตะละลา
ศึกษาให้กับน้องๆนะครับ ก็สันทนาการสนุกสนานนะครับ มามอบความสุข น้องๆหนูๆครับเท่านี้
จะให้โหสามครั้ง
พวกเราที่มาทุกคนก็มีความสุขแล้วนะครับ
ว่ากลุ่มไหน มีลูกคอดีกว่าเพื่อน
ใจนะครับใจแล้วนะครับ
พวกเราช่วยกัน ถ้าเขาโหเสร็จก็
ที่ได้มา อ่าเติมฝันปันน้ำใจนะครับ ให้กับ
เอาสามครั้งมาคนแรกก่อน
น้องๆหนูๆนะครับ ครับก็
เอาลองดูลองดู
อ่าทุกครั้งก็จะ
มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวามาแต่ของเขาของเราไม่มาตะละลา
เนี่ย นะครับฮะ ตอนนี้ท่านสัตรีเก้าศูนย์นะครับก็ กำลัง อ่าสันทนาการนะครับ
ใครมีลูกสาว
อ่า
ลูกเขยใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยเอาวะเอาเหวยเขยกองยาวตะละลา
ท่านเป็นวิทยากรมืออาชีพและเป็นครูแบร์ ยังเป็นตำรวจอยู่นะครับร้อยตำรวจร้อยตำรวจเอกนะครับเพียรสิทธิ์คมคงนะครับครับก็สนุกสนานนะครับ
อีกสองครั้ง
มอบความสุขให้กับเด็กๆนะครับ วันนี้นะครับงานมวลชนครับ มวลชนสัมพันธ์งานของเรานะครับ
ครั้ง
เราทำกันมาร่วม 30 กว่าปีแล้วนะครับ 30 กว่าปีที่ได้
เอามาละเวย
อ่าอยู่กับ
เอามาละเวย
พี่น้องประชาชนมานะครับ
มาแต่ของเขาของเราไม่มาตะละลา
เจตนารมณ์ ด้วยอุดมการณ์อันแน่วแน่นะครับอุดมการณ์อันแน่วแน่นะครับ
ใครมีลูกสาว
เพื่อชุมชน
ใครมีลูกสาว
อ่าอุดมการณ์
เอาวะเอาเหวย
เพื่อชุมชนและ
ตะละลา
นะครับ ครับอ่ะตอนนี้น้องๆก็สนุกกันนะครับอ่าก็ดูจากอาการของน้องๆแล้วก็รู้สึกเป็น
เร็ว เอามาละเวย
เด็กที่โรงเรียนบ้านอ่างหินเป็นเด็กที่ฉลาด
เอามาละเวย
แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
มาแต่ของเขาของเราไม่มาตะละลา
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใครมีลูกสาว ใครมีลูกสาว
อ่ะช่วงนี้ก็
เอาวะเอาเหวย
อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับวิดีโอก็ค่อนข้างจะยาวนะครับ
ตะละลา
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ลูกสาว เอาวะเอาเหวยตะละลา เอ้ามาแล้วเว้ย เอ้ามาแล้วเว้ย มาแต่ของเขา ไม่มาตาลาลา
อะก็ทาง ZPK 90 ก็ยังคง
เอ้าโห
การนะครับ
โหเอาโห
อ่าละลายพฤติกรรมมอบความสุขนะครับ ให้กับ
กลัวไหมนี่นี่คนนี้โหได้มา มั่นใจมา
ที่โรงเรียนบ้านอ่างหินจังหวัด
เอ ว เอามาแล้วเว้ย
กาญ นะครับ
เอามาแล้วเว้ย มาแต่ของเขาตาลาลาใครมีลูกสาว
อ่านะครับช่วงนี้
ใครมีลูกสาว
ก็สนุกสนานกันนะครับ
เอาวะเอาเว้ย
เอ่อปกตินักเรียนมีทั้งหมดนะครับ นักเรียนมีทั้งหมด 69 คนนะครับ 69 คนนะครับ แต่วันนี้อ่าเนื่องจากปิดเทอมแล้วคนนะครับ
เอามาแล้วเว้ย มาแต่ของเขา
ครับน้องๆก็
ตาลาลามา มาโหนี่นี่คนนี้โหเก่ง
เป็นที่กล้าแสดงออก
อ่าลูกมา มา มาเร็ว
อ่าทางทีมงาน ZPK THAILAND เองนะครับก็มากันประมาณ
อ่าคนเก่งคนเก่งมาเร็ว เออ
เอ่อ20 สถานีนะครับประมาณ
เอามาแล้วเว้ย
20 สถานีนะครับ
มาแล้วเว้ย
รถก็ รถรู้สึกจะ
มาแต่ของเขาตาลาลา
แปดเก้าคันนะครับแปดเก้าคันที่มา
ใครมีลูกสาว
ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ใครมีลูกสาว เอาวะ เอาเว้ยตาลาลาเอาลูกเอาลูก
อะมาดูเสียงโห่ของน้องๆ หนูๆกันนะครับช่วงนี้ อะนะครับ
เอาเลยเริ่มเลย
อ่า
เอาเนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วใกล้แล้วอ่า
โห่ไปหัวเราะไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมสันทนาการดีๆนะครับ ที่อ่าให้เด็กได้กล้าแสดงออกนะครับ ส่งเสริมการศึกษานะครับอ่าให้เด็กๆได้กล้าแสดงออก
ทำได้ทำได้